ผลการออกรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก ศูนย์สาม ศูนย์สาม รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก สามเก้าเจ็ด สามเก้าเจ็ด รางวัลเลขห้าตัวเลขที่ออก ได้แก่ ห้าศูนย์สามเก้าเจ็ด ห้าศูนย์สามเก้าเจ็ด นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังแรงใจนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับผลหวยลาวสามัคคีในงวดต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้โชคดีมีชัยกันทุกท่าน สวัสดีครับ